ที่สวันที่28เปพฤศจิกายน2567บทที่7ถึง11พุทธานุสติอิติปิโสภะวาอารหังสัมมาสัมพุทโธว,วิชาจรณสัมปันโนสุขโตโลกาวิทูอนุตโลปุริสธรรมสาธิสัทธาเทวมนุษานาังพุทโธภะวาติสวาขาโตภะวาตาธมมสันติทิโกอากาลิโก เอหิปัสสิโกโอปยะยายิโกปัจจตังเวทิตตมโพวินโยหีติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายะปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยาธิตังจันตาลิปุริสายุคานิอัตถปุริสุปุคาลาเอสาวะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาอุเนโยปาอุเนโย อคิน,ะะนยโยอัญชลีกาลณีโยอนุตลงังกุญญาเขตตังโลกสาติจินดามณีปิดังยังบันดังยะสันทาสังโกนังอุปะสันติสีเนหังมาตาปิตาวะโอละหังปะโพตันตะมหาราชาตะวันมังโพสันตุโนทีปังกาเลเทโวสุปโปเสทิ กิจจเทวเทวเยสกโกปัญชังทัศมิงกินเนวาทันตาปียังกันตังสาลิกุตโตพระวันตุเมสิทิลาพังชนานาเยมณีจินดาปียังจะธรรมะสัพเพชนาชะระหูชนาปียังมามะสกัตวาพุทธารัตนังโอสถังอุตมังวลังอิตังเทวมนุษย์สานังพุทธเตเชนณะโสทินา นัสสันตุปัทวาสเพทุกขาวูเปสเม,มต,ตุเตสก,กัตาวาธมมารรมะัตตนังโอสถังอุตตลังวังปาลิลาหูสัม,มมังธรรมเตเชนะโสธินานัสสันตุปัทวาสเพพยาวูปะสเม,มตุเตสก,กัตาวาสังขารัตตนังโอสถังอุตมังวังอาอุเนยังปาอุเนยัง สังคเตชเชนโสธินานักสันตุปัทวาสเพโลคาวูปะสเมตุเตอิติปิโสภะคะวาอรหังสัมมาสัมพุทโววิชชาจาาณาสัมปันโนสุปโตโลกะวิทูลอนุตตโรภูลิิสธรธมสสาจิสัทธาเทวมนุสานังพุทโธภะควาติ สวะขาโตภควตาธรรมโมสันทิสิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปัญญิโกปัจจตังเวตัมโพวินยูหิติสปติปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยายาปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิตปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยาติตังจัตตาริปุริสยายนคานิอัฏฐา,ฐาปุริปุคลาเอสาะภคะวะโตสาวะกสังคโฆอาอุเนยโยปาอุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีกลัลเนโยอนุตตลังบุญญาเขตตังโลกสัสสติจินดามณีปิยังมันดังยาสังถาสังโกนังอุป,ปาสติสิเหหังมาตาปิตาวะโอลหังปะโพตันจามหาราชา ตวังมันโปสันตุโนทีปังกาเลเทวสุโปเสริกิจิเทวเยสังโกปัชังทัศมิ่งกินเนวะธันตาปิยังกันตังสลิสลิปุโตพวันตุเมศธิลาพังชนานะเยมณีจินดาปิยังจะทะสัมเพชนาพระหูชนาปิยังมะมะสกตวาพุทธลัตนังโอสถังอุตลังวลัง อิตังเทวมนุษยานังพุทธเตเชนะโสทินานัสันตุปัทวาสพเพทุขาบูเปเมตุเตสักกตว,วาธรรมะรัตตนังโพสถังอุตมังวลังปะลิราหูสัมมานังยธรรม,มเตเชนะโสทินานัสันตุปัทวาสพเพพยาวูปสเม,มตุเตสักกตว,วาสักขะรัตตนังโอสถังอุตมังวัลังอ,อุเนยังปาอุเนยัง สังฆเตเชนะสุทินาลัสนตุปัตวาสพเพโลคาวเปตุเตปิติปตติโสภควาอรหังสัมมาสัมพุโทโววิชาจจรณสัมปันโนสุขโตโลกะวิทูอนุตตโโบริสธรรมาสาธิสัทธาเทวมนุษานังพุโทโธภควาติสว่าขาวโตภคาตาธรรมโมสันทิชิโกอากาลิโกเอหิปัสิโกโอปานายโกปจ,จันตัง เวทิปโพวินยุติติปฏิปโนภควาโตสาวะกสังโฆชื่อปฏิปันโนภควาโตสาวะกสังโฆยยัปฏิปันโนภควาโตสาวะกสังโฆสามีจิตปฏิปันโนภควาโตสาวะกสังโฆยติตังจันตาลิปุริสายุคานิอัฏฐปุริปุคะลาเอสะภควาโตสาวะกสังโฆออุเนยโยปาอุเนยโยทักขิเนยโยอันชิลีกะละนิโยอุ อนุตลังคุญยาเขตตังโลกสาติจินดามณีปิยังมันดังแล้วสังทาสังโกนังอุปสันติสิเหนังนาตาปิตาวะโคละหังปะโคตันจะมหาราชาตวังบางโพสันตตโนทิปังกาเลเทโวสุโปเสติกินจิเทโวเยสังโกปจังทัสมิงกินเนวาตันตาปิยัง กันตังสาลิปุตโตภะคะวันตุเมสิทธิลาพังชนาในเยมณีจินดาปิยังจะทะนัสสพเพชนาพระหูชนาปิยังมามะสกกตตวาพุทธรัตตนังโอสถังปุต,ตมังวลังหิตังเทวมโนศานังพุทธเตเชนะโสทินานัสันตุปัตถวาสัพเพทุกขาอูสเมตุเตสกกตตวาธรรมรัตตนงังโอสถังอุต อุตมังวัลังปาริลาหูปะสมานังธรัมรมะเตเชนะโสทินานัสสันตุปัตถวาสาพัพเพภะยาวูสะเมตุเตสักกาตวาสักขารัตนังโภสถังอุตมังวัลังอาุเนยังปาอุเนยังสังคเตเชนะโสทินานัสสันตุปัตถวาสัพเพโลคาวูมาสะเมตุเตสิบสอง รคาถาชิน,นะบัญชรชา้ยาสนากตาบุทธ,ธาเชตวามลังสหวาวนังจะตุสัจจะพักวังละสังเยปิวิสุาลณราสภาตันหาสลาทยโยบุทธาอัตาวีสตินายกาสัพเพปติตาไมาหังมัตตะเกเต,เตมุสิกสลาสีเสปติติโตไมหังพุโทธโทธธรรมโม ทวิโรจนเนสังโคปติโตไมหังอุเลสเพคุนากะโลอาทาเยเมอนุโลโทสาลิปุโตจะทักคิเนโกทันโยปิธิคัสมิโมคะลาโนจะวามเกทักคินเนสะวะเนไมหังอาสุงอานทะลาหุลากัสโปจะมหานาโมผุพาสุวาโมโสตะเก เกสโตปิธิพาคัสมิงสุริโยวัปปะพะพังกาโลนิสิโนสิริสัมปัโนโนโสพิโตมมุนิปุปุวะโคกุมมะลาการสโปเทโลมะเหสีจิตตะวาทโกโสไมหังวะทะเนจิตจังปฏิฐาสิคุณากะโลปุนโนอังคุริโมจะ อุป,ปาลีนันทะสีวะเลเทลาปจเอีเมชาตานรา,าเถติละกามะมะเศสสีติมหาเทลาวิชิตาชินะสาวกาเอเตสีติมหาเทลาชิตะวันโนชิโนรสาชาลันตาสีตะเตเชนะอังคะมะเคสุสันทิตาแล้วตนางปุระโตอาสิ ทักคีเนเมตสุตตกังทาฉังคังปะชฉโตอาสิวาเมอังคุลิมากลังขันทะโมละปะลิตันจะอาภานยิสิยะสุตตกังอากาเสชาทนังอาสิเสสาปาละสันธิตาชินานานาวละสันยุตาสันตะปากาลัง ะตาวาตาปิตาติสัญชาตาภาหิรัชันตุปทวาเอเสอเสสาวินะยังยันตุอานันตชินาเตชะาสาวัชโมวัชโตเมสกิเจนะสัทธาสัมพุทธทะปัญเชเลสีณปัญชะละมัชชิหิวิหะลันติ มหีตะเลสัทาปเลตุมันสัมเพเตมหาปุริสาสภาอิเจวะมัตโตสุขุโตสุขลักโขชินานุพาเวนะชิตุปทโวธรรมานุพาเวนะชิตตาลิสังโฆสังคานุพาเวนะชิตตละตาโย ο, สัทธัมานุพาวะปาลิโต จารมิชินะปัญชะเลติ13บทสวดพาหุมหากาพาหุสหัสสมะพินิมิตะสาวุุทันตังคีเมขลังอุทิตะโคละสะเสนมาลังธานาธิธรรมะวิทินาชิตตวามุนินโทตันเตชะสาพาวันตุเตชายามังคลานิ มาลาติเลกัมมะพิยุติตะสัพ,พะรติโสลัมปนาภาวกะมะขมะมัทญะยังขะขันตีสุทธะตะวิธินาชิต,ตวามุนินโทตันเตชะสาะวันตุเตชะยมังคารนีนาลาคิริงขะชะวะลัง,าาลงอติตมัมตะกูตัง ทาวคิจังขะจังกะมะสะมีวะสุทาลุนงงังตังเมตัามพุเสกะวิทินาชิตตวามุนินโทตันเตชะสาพะวันตุเตชยมังคลานิอุคิตะขันคะมหิหันทะสุทาลุนงงังตังทาวันติโยชนะปะทังคุลิมาละวันตงัง อิตีพิสังฆะตะมะโนชิตตวามุนินโทตันเตชะสา,าวันตุเตชยมังคานิกัตตวานะกันตะมุทลังอิวะคับพินิยาจิยายจายะทุทะวะจนังชะนกามามัชเชสันเตนะโสมาวิทนาชิตตวามุนินโทตันเตชะสา,าวันตุเตชยมังคานณิ สัจจวิหายะมัติสังจะกาวาทะเกตุงวาทาปิโลปิตามะนังอาติอันทะผูตังปัญญาปฏิปชะ,ะดิโตชิตตวามุนินโทตันเตชะสาพาวันตุเตชยมังคลานินันโทปนันทะปุชะคังวิผูทังมหิทิงปุเตนะเท е ละปุชะเคนะ มาปยันโตอินทุปเทสะวิทินาชิตตาวามุนินโทตันเตชะสาพระวันตุเตชายมังคลานิทุกขะหะทิภูชะเคนะสุทันทะหัดถังพัมมังวิสุทธิชุติมิตระกาวินานังยายาคะเทนะวิธินาชิตาวามุนินโทตันเตชะสาพระวันตุเต ชยมังคลานิเอเตปิพุทธ,ธชยมังคลาอัฏคา,าถาโยวะโนทินะทิเน,าน,านาสาะเตมันตันทีอิตาวาณเนกะวิริธานิจุปันถาวานิโมคังสุขังอธิคเมยะนโลสัพัญโยมหากาลุนิโกธาน,นุหิตายัง สัพพะปานินังพุเตตวาปารมีสัพพะปันโตสัมโพธิมุตตะนังเอเตนะสัจจวัชเชนะโหตุเตชะยมังคลังชะยันโตโพธิยามมเลสักยานังนันทิวัชโนเอวังตวังพิชวโวโหติชะยันสุชะยมังคลังอปราชิตะปัง ลังเกสีเสปะทะวิโปคะเลอภิเสสสัมภะพุทธานังอาคันปันโตภโมทติสุนัขตังสุมังคลังสุปภาตังสุหุติตังสุขโนสุโมหโตจะสุยพังพัมมะจาริสุประงคินังกามะกัมมังวาจากัมมังประงาคินัง ปะทังคินังนะโมกัมมังปะมีทิเตปะทงังคินาปะทงังขีนานิกัตะวากะพันตันเตปะทักขินเนพระวันตุสัมภะมัคคลังลักขันตุสัพพะทเทว,วตาสามพุทธานุภาเวนะสทาโสถีพระวันตุเตภระวันตุสัมภะมัคคลังลักขันตุสัพพะทเทว,วตา สัพพธรรม,มานุภาเวนะสตาโสติพระวันตุเตพระวันตุสัมภะมัคคลังลักขันตุสัพเทวตาสัมภะสังฆานุภาเวนะสตาโสติพระวันตุเตเจสี่ปฏิทานคาถายาเทวตาสันติวิหารวาสินีทูเปคะเลโพธิระเลตหินตหิน,ต,หนตาธรรมะทาเนนะ พะวันตุปูชิตาโซถิงกะละนกะโลเตทะวิหาระมันทะเลเทลาจะมัชานาวกาจะพิขวโวสารามิกาธานาปฏิอุปสาคามาจะเทสานิคามาจะอิสลาสัมปาณะปูตาสุขิตาพวันตุเตชาลาพุชาเยปิจะอันทะสัพพวาสังเสธชาตาอาภะ อาาโวปาติกานิยานิกังธรรมะวะลังปิติจจเตสัพเพปิทุกขสังกะโลตุสังขยังทาตุจิลังสะตังธรรมโมธรรมธาราจะปุคลาสังโคโหตุสมัคโวอันทะอันทะายะจะหิตายะจะ อัมเหลักันตุสัพพโมสัเพปิสัพภมาจจริโนพุทธิสัมปาภูเยยามะธรรมเมอริยจัปปะเวทิเตปะสันนาหตุสัพเพปิปานิโนพุทธ,ธาสาสเสนสัมมาทานังปะเจวฉันโตกาเลเทโวปะวัสันตุวุทธิภาวยะสัตตนังสามิท,งทังเนตุ เมธานิมมาตาปิตาจะอละชังนิจังลักขันติพุตากังเอวังธรรมนะราชาโนปะชังลักขันตุสัพพาทสิบห้าเทวตาอุยโยชนาคาถาทุกขปันตาจะนิคุตุขายะยปันตาจะนิพายาโสกัมปันตาจะนิโสภา โอตุสัมเพปิปานิโนเอวะเอตาวตาจะอัมเหหิสัพพตังกุทธะธสัมปทังสัเพ,พเทวานุโมทันตุสัพพสัมปันติสิทธิยานานังทะทันตุสัธยาสีลังลักขันตุสัพพทาพะควาภิกลตาโหตุคันฉันตุเทวตาคาตาสัเพ,พพุทธ,ธาพระลัมปันตา ปเจก,กายันจะยังพลังาลหังตาณัจ,จเตเชนะลักขันพันธามิสัพพโสสิบหกสุมังคละคาถาโหตุสัพพังสุมังคลังลักขันตุสัพพะทเทวตาสัพพะพุทธานุภาเวนะโสถีโหตุนิรันตังโหตุสัพพัง สุมังคลังลักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะอัมมานุภาเวนะโสถีโหตุนิตรังโหสัพโหสัพพังสุมังคลังลักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะสังฆานุภาเวนะโสถีเพราะวันตุนิตรังด้วยอนุภาพแห่งสัจจะอธิฐานอนุภาพแห่งความเพียรและ อันนี้สงแห่งการบูชาพารัตนาไตาด้วยกันสาทยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอให้คนจักทุกภัยทั้งปวงและให้ข้าพเจ้าจเจริญทั้งทางโลกทางธรรมขอทวยเทพทเทว,วดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายและธรรมะเหล่านี้เพื่ออนุโมทนาเมื่ออนุโมทนาแล้ว โปรดอยววพรให้แก่ข้าพระเจ้าและวัตถุมงคลพระพิตายศเศรษฐีเหรียญยอดเศรษฐีเหรียญว้ครูร6-8ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่3าสิ่งสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยอนุภาพแห่งพระปริภจงสำเร็จศักดิ์สิสทธุปถักพุกปปการเธอ